ตอนนี้เราอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมาโคราชนะคะอำเภอพิมายค่ะ ตรงนี้ก็คือศาลเจ้าแม่ไทรงามค่ะ ซึ่งมีต้นไทรเพียงต้นเดียวแต่เขาจะมีราก แล้วก็ไปทำเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะคะ อันนี้โดยรอบค่ะ วันนี้เราผ่านมาทานข้าว แล้วเราก็เลย ถ่ายเอาไว้นะคะ เพราะที่นี่สวยงามมาก ใครมีโอกาสแวะมาก็มาแวะตรงนี้ได้นะคะ ร่มรื่นค่ะ พาบิงบิงมาด้วยนะคะ บันทึกความทรงจำกับนกที่เรารักนะคะ จุ๊บจุ๊บก่อนลูกจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บบิงบิง จุ๊บแม่เหรอลูกหิวยังบิงบิง บิงบิง